สวัสดีค่ะ คุณครูฐานิตาต่อสกุลค่ะ หรือคุณครูตานะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาอ่านคิดเขียนกันนะคะ ไปดูหนังสือแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ นักเรียนเปิดไปหน้าสองค่ะ พร้อมแล้วนะคะ ไปเรียนกันเลยค่ะ ต่อไปไปดูหน้าสองเรื่องที่หนึ่งค่ะ การอ่านคำไม่มีตัวสะกด ไปดูตอนที่หนึ่ง ตอนที่หนึ่ง ตัวอย่างนะคะ ไปดูตัวอย่างคำว่า ป้า ป้าอ่านว่าไง ปออาปาไม่โท ป้า ต่อไปไปดูข้อที่หนึ่งคำว่า แก่ กอแอแกไม่เอกแก่ ต่อไปข้อที่สอง คำว่า ขา ขออาขา อ่าต่อไปข้อที่สาม คำว่า ซื้อ ซออือซือไม่โทซื้อ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ คำว่า โต๊ะ ตอโอโตะไม่ตี โต๊ะ ต่อไปข้อที่ห้า คำว่า ผี หออีผี ต่อไปข้อที่หก คำว่า กะปิ กออะกะ ปออีปิ กะปิ อ่ะเราไปดูหน้าต่อไปค่ะ อ่ะไปดูข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดคำว่าอะไรคะ เตาไฟ ตอเอาเตา ฟอไอไฟ เตาไฟ ต่อไปข้อที่แปด ข้อที่แปดคำว่า เละเทะ ลอเอะเละ ทอเอะเทะ เละเทะ ต่อไปข้อเก้า ข้อเก้าไปดูสิคะคำว่าอะไร ข้อเก้า หัวเราะ หออัวหัว รออเราะ หัวเราะ ต่อไปข้อสิบ คำว่าอำเภอ ออำอำ พอเออเพอ อำเภอ ต่อไปไปดูหน้าที่สามกันเลยค่ะ หน้าที่สาม ตอนที่สอง ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง คำว่า ก็ กออกอไม่ไต่คูก็ ต่อไปข้อสอง ข้อสอง คำว่า งู งออู งู อ่า ต่อไปข้อสามค่ะ ข้อสาม คำว่าอะไรคะ ถั่ว ถออัวถั่วไม่เอก ถั่ว ต่อไปข้อสี่ ข้อสี่ คำว่า แพะ พอแอะ แพะ ต่อไปข้อห้า ข้อห้า คำว่า แม่ มอแอแมไม่เอก แม่ ต่อไปข้อหกค่ะ ข้อหก ข้อหก คำว่า เก้าอี้ กอเอาเกาไม่โทเก้า ออีอีไม่โทอี้ เก้าอี้ ต่อไปข้อเจ็ด คำว่า คะนา คออะคะ นออานาไม่โทนา คะนา ต่อไปข้อแปด ข้อแปด คำว่าอะไรคะ ข้อแปด จำปี จออำจำ ปออีปี จำปี ต่อไปข้อเก้า ข้อเก้า คำว่า ทะเล ทออะทะ ลอเอเล ทะเล ต่อไปข้อสิบ ข้อสิบคำว่า เสื้อผ้า สอเอือเสือไม่โทเสื้อ ผออาผาไม่โทผ้า เสื้อผ้า ต่อไปไปดูหน้าสี่ค่ะ หน้าสี่ ตอนที่สาม ข้อที่หนึ่ง ไปดูข้อที่หนึ่ง นักเรียนอ่านทีละคำนะคะ ออาอา พออาพา นออินิ ดออาดา นิดา มออามา นออานา อาพานิดามานา ต่อไปข้อสอง ข้อสองคำว่าอะไรคะ ข้อสอง นออานา มออีมี ออีอี กออากา อีกา มออีมี วออัววัว นามีอีกามีวัว ต่อไปข้อสาม ข้อสาม วออัววัว มออีมี ขออาขา สี่ ขออาขา วัวมีขาสี่ขา ต่อไปข้อสี่ค่ะ ข้อสี่คำว่า นิดา นออินิ ดออาดา นิดา สอไอใสไม่เอกใส่ กออำกำ รอไอไล กำไร นิดาใส่กำไล ต่อไปข้อห้า ข้อห้าคำว่า นิดา นออินิ ดออาดา นิดา ชออูชู มออือมือ นิดาชูมือ ต่อไปข้อต่อไปค่ะ ข้อหก ข้อหกคำว่า คำแรกเลยนะคะ ออาอา ดออูดู มออือมือ นิดา นออินิ ดออาดา นิดา อ่านรวมกันนะคะ อาดูมือนิดา ต่อไปข้อเจ็ด ข้อเจ็ด มีคำไหนบ้างคะ นิดา นออินิ ดออาดา นิดา ถออือถือ มบอโอโบ สออีสี ฟออาฟาไม่โทฟ้า สีฟ้า นิดา ถือโบสีฟ้า ต่อไปข้อแปดค่ะ ข้อแปด ออาอา อเอาเอา บอโอโบ สอไอใสไม่เอกใส่ คออคอ วออัววัว อาเอาโบใส่คอวัว ต่อไปข้อเก้า ข้อเก้าคำว่า นิดา นออินิ ดออาดา นิดา ดออูดู ฮอเอเฮ ฮออาฮา เฮฮา นิดา ดูเฮฮา ต่อไป ข้อสิบ ข้อสิบคำว่า ออาอา หัวเราะ หออัวหัว รออเราะ หอ หออึหึ หออึหึ หึหึ อาหัวเราะ หึหึ สำหรับคลิปนี้คุณครูขอจบเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมทบทวนนะคะ สวัสดีค่ะ